สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย โปรโมชั่นตามใจคุยกับใครเมื่อไหร่ก็คุ้มจาก จี เอส เอ็ม Advance ผลิตภัณฑ์เอเซนต์สำหรับเครื่องซักผ้าใช้ได้กับเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าและฝาบน ครีมนวดฝ่าเท้าออนสปา นวดฝ่าเท้าต้องใช้ออนสปาเท่านั้นมีจำหน่ายที่วัตสันทุกสาขา สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ แอล จี Time Machine ที วี ทีวีบันทึกได้ ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธทันสมัยใส่ใจคุณภาพ Blackman ผู้นำด้านอุปกรณ์ทำความสะอาดใหม่ม็อบสุขภาพไม่ทิ้งคราบฝุ่นดูดซับน้ำเป็นเยี่ยม ครีมบรรเทาปวดอโนไดมีส่วนประกอบของสารสกัดจากขิงที่เมื่อยก็คลายที่ปวดก็บรรเทา ออริโอไมซินยารักษาแผลติดเชื้อฝีหนอง
กลับเข้าสู่การแข่งขันแฟนพันธุ์แท้พระเหรียญนะฮะตอนนี้ผู้แข่งขันเหลือสามท่านแล้วนะฮะก็พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านแรกนะครับคุณต้นท่าพระจันทร์นะครับอยู่ที่ท่านของ Waxy Power Oil ท่านที่สองนะครับมหาแม่กลองนะครับอยู่ที่ท่านของผลิตภัณฑ์ Essence สำหรับเครื่องซักผ้าครับ ท่านที่สามนะครับคุณโทนบางแคอยู่ที่ท่านของจักรยาน แอล เอ และพิธีกรนะครับอยู่ที่ท่านของยาขี้ผึ้งออริโอไมซินครับ เอาละครับหมวดนี้ซึ่งถือว่าเป็นหมวดที่ยากที่สุดอีกหมวดหนึ่งนะฮะของแฟนพันธุ์แท้ของเรานะฮะซึ่งเป็นเรื่องของจิ๊กซอว์นะฮะ คำถามนะครับ ถามว่า หลังจิ๊กซอว์นี้คือพระเหรียญที่ชื่อว่าอะไรนะครับ คุณต้นท่าพระจันทร์จะมีสิทธิ์ในการเลือกเปิดก่อนเชิญครับ
ผมเอาหมายเลขสิบสองครับ
ออกมา และ เป็น
กะไหล่ทอง เป็นทองแดงที่มีกะไหล่ทองผมกำลังดูอยู่ว่า ตรงนี้จะเป็นส่วนไหนของเหรียญอาจจะเป็นส่วนเล็กๆของเหรียญเนี่ยแล้ว
อืม ครับ
ขยายขึ้นมา
อืม
หกหนึ่งหกสองหกปีพศหกศูนย์
ตอนนี้กำลังไล่เรียงปีพศ
ผมกำลังไล่เรียงปีอยู่ว่าปีไหนเนี่ยที่ควรจะมีการสร้าง
หกศูนย์ อืม
และเป็นเหรียญทองแดงที่เป็นกระไหล
ครับตอนนี้ได้ปีประมาณไหนฮะ
หลวงพ่อกันปีหกเก้า
ปีหกหกเก้าเมื่อ
สองสี่หกเก้า
สองสี่หกเก้า
แล้วก็ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าสองสี่หกหก
โอ้โห คือรุ่นเก่าหมดเลยเหรอฮะ
แต่ ถ้ามีอันนี้คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง
หลวงพ่ออะไรขิงอืม
ปีสองสี่หกเจ็ด
อืม
ทองแดงกระไหลทอง
อืม
หกแปดหกเก้า ถ้าหลังจากนั้นคือหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง
อืม
คำตอบต้องไม่หนีสามสี่ข้อถ้าหนีไปก็ถือว่าผมมาผิดทาง
อืม ครับ
ผมตอบเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าแล้วกันครับ
จะสามารถผ่านรอบนี้ไปได้หรือไม่นะครับคำตอบนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ผิดครับ มาก็ไม่ใช่นะฮะเอาละครับตอนนี้มหาก็รออยู่แล้วนะฮะมหาเลือกหมายเลขใดครับ
หมายเลขเก้าแล้วกันครับ
ออกมา ป๊าบโอ้โห มาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ
เหรียญเนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่เก่ามาก
ดูยังไงฮะ
คือดูจากลักษณะ การ กระไหลทอง
โอ้
ของเหรียญประมาณสัก เจ็ดแปดสิบปีครับ
เจ็ดเจ็ดแปดสิบปีโอ้โห
ครับ น่าจะ เป็นส่วนด้านหน้าของเหรียญราคาค่างวดของของเหรียญเนี้ย
โอ้ไปถึงราคาด้วยประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ น่าจะดูหลักล้าน
หลักล้านเหมือนกัน
ครับ
โอ้โห
ขอตอบ
ขอตอบนะครับเอาละครับประจำที่เลย นะฮะ จะออกมาเป็นอะไรวิเคราะห์ยังไงต่อครับและจะตอบว่าอะไรครับ
จะขอตอบว่า เป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันครับ
และนี่คือผลนะครับ ตอบเรียบร้อยหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวัน คำตอบนะครับ แล้วก็ จะใช่หรือไม่คำตอบนะครับ ผิดครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นสิทธิ์ของคุณโทนบางแคจะเลือกหมายเลขใดครับ
แปดเนี่ยครับ
ออกมาเป็น เห็นอะไรบ้างวิเคราะห์ให้ฟังเลย
ช่วยอะไรผมได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ ผมว่าเป็น รอยนะครับรอยผมว่าเป็นรอยจานฝั่งนี้ผมว่าเป็นกระหนก
อ๋อนี่เป็นรอยเหรอฮะ ไหนครับ
เนี่ยกระหนกครับ
ข้างล่างนี่แหละฮะ
นะครับเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงเว้านะครับเป็นกระหนกเหรียญอันนี้เอามาแค่ส่วนเดียวครับ
อ๋อ
อันนี้มีอยู่ในใจผมเนี่ยสององค์
องค์ไหนบ้าง
มีหลวงพ่อกันวัดพระญาติ
หลวงพ่อกันอ๋อเมื่อสักครู่นี้ก็พูดไว้เหมือนกัน
ครับผม กับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
กับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระบาท สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
รัชกาลเก้ารัชกาลที่ห้าครับอืม
ครับผม ผมเลือกองค์หนึ่งแน่นอนแต่ผมขอตอบเลยครับ
ขอตอบนะครับเอาละครับโอ้โห
ครับผม ผมตอบว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเพราะว่าเป็นพระแถวบ้านผมที่ผมเป็นนมัสการบ่อย
จะใช่หรือไม่ใช่นี่คือผลนะครับ ตอบนะครับ แล้วก็ ผิดครับ มา ก็ต้องกลับมาที่คุณต้นท่าประจันนะฮะอีกหนึ่งรอบนะฮะจะเลือกหมายเลขใดครับ
ครับ ผมเอาเป็น หมายเลข สิบเจ็ดแล้วกันครับ
หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ เอาละครับออกมาเรียบร้อย
กระไหลทองหรือ ทองคำ
กับ
กันแน่
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
คุณเอาด้านหลังมาหลอกผม
โอ้
ด้านหลัง คุณเอาด้านหลังมาหลอกผม
เกิดอะไรขึ้น ด้านหลัง แล้วมันหลอกคุณยังไง
หลังพระ
เหรียญที่ต่อให้เปิดยังไงเนี่ยนะคุณก็จะไม่เห็นตัวอักษร
อ๋อ เกิดอะไรขึ้น
ผมรู้แล้ว ตรงนี้ที่เขาพูดเนี่ยเป็นรอย จานแน่นอน
ครับตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้
อันนี้คือเป็นเสมาตรงนี้จะเป็นหูเหรียญ
โอ้โหนี่มามาเป็นชุดๆเลย
ด้านหลังจะเป็นตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ด้านล่างเหรียญ ผมเห็นเป็นขอบจริงๆ
อ่าเห็นเป็นขอบจริงๆแม่โดนพระหลอกเข้าให้แล้วนะฮะ
โดนรายการหลอกเรานึกว่าด้านหน้าแต่ตอนนี้ผมจะตอบแล้วครับ
จะตอบแล้วนะครับเอาละครับเชิญประจำที่เลยนะครับ
ครับครับ
สิ่งที่คุณต้องการจะตอบนะฮะกับคำถามนี้คือหลังจิ๊กซอว์นี้คือพระเหรียญที่ชื่อว่าอะไรครับ
หลวงปู่ชูวัดนาคปกครับ
และนี่คือผลนะครับ คำตอบนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ โอ้โห มากว่าจะมาถึงหน้าตรงนี้นะครับมาดูภาพเต็มๆเลยดีกว่านะครับว่าออกมาเป็นอะไรนะฮะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหลังเหรียญจริงๆนะฮะของหลวงปู่
หลวงปู่ชู
ชูวัดนาคปรกนะครับลักษณะที่เห็นก็คือ ตรงนี้เป็น
หลังแบบครับ
หลังแบบก็คือเป็นรอยบุ๋มลงไปนะครับแล้วก็หลังเหรียญนี้จะเป็นเรียบๆนะครับแล้วก็มีรอยบุ๋มลงไป แล้วก็ส่งผลให้นะครับคุณต้นท่าพระจันทร์นะครับผ่านเข้ารอบ
นี่คือภาพหลังเหรียญหลวงปู่ชูวัดนาคปรกรุ่นแรกเนื้อเงินกระไหลทองสร้างขึ้นเพื่อแจกในงานทำบุญครบอายุ เจ็ดสิบ ปีของหลวงปู่เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นอีกเหรียญที่มีการทำปลอมที่ค่อนข้างเหมือนจุดสังเกตคือด้านหน้าต้องมีรายละเอียดเส้นคมชัดแม้กระทั่งเส้นแตกที่เกิดจากความผิดพลาดที่ด้านบน แต่ด้านหลังนั้นรูปหลวงพ่อจะต้องไม่ชัดเพราะเป็นรอยที่เกิดจากการดุลให้ด้านหน้านูนขึ้นนั่นเอง
และนี่คือหมวดคุณสมบัตินะครับ คำถามนะครับ ถามว่า นี่คือคุณสมบัติของพระเหรียญองค์ใดนะฮะซึ่งตอนนี้มหานะฮะพร้อมอยู่แล้วนะครับ
พร้อมครับ
เข้ามาก่อนก็จะได้เลือกก่อนนะฮะจะเลือกหมายเลขใดดีครับ
ขอเลือกหมายเลขหกครับ
ออกมานะครับหมายเลขหกก็คือ มี หลายเนื้อครับ
เปิดออกมาเจอแค่นี้ <laughs> อึ้งเหมือนกัน น่าจะ เป็นเหรียญยุคเก่า
น่าจะเป็นเหรียญยุคเก่า
ครับ ขอตอบแล้วกันครับ
ขอตอบนะครับโอ้โห จะตอบว่า
เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ
และนี่คือผลนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ผิดครับ มาที่คุณโทนบางแคนะฮะ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะฮะ
ผมอยากเป็นที่หนึ่งผมถึงเลือกเบอร์หนึ่ง
เอาละครับออกมาหมายเลขหนึ่งคือ หนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญยุคแรกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมขอไว้บอร์ดได้ไหม
ไว้บอร์ดได้เลยครับมาครับ ตอนนี้ที่คุณโทนกำลังจะไล่เรียงให้ฟังก็คือ
หลวงพ่อกันพระพยาธิคืออันดับหนึ่ง
อืม
สองหลวงปู่เอี่ยม สามหลวงพ่อฉุยนี่ตัดไปเลย
อืมเพราะอะไรครับ
เพราะฉุยมีเนื้อเดียว
โอ
ทองแดง้
อีก
ถ้ารุ่นเก่าก็ต้องมีปู่ขาวด้วย
ครับ
วัดหลักสี่
อืม
แล้วก็มีพ่ออีพระสัตหีบ พ่อปู่สุขไม่มีมีเนื้อเดียว ทองแดง
ครับ
แต่ ผมเอาศรัทธาแล้วกัน
อ่าศรัทธามา
ผมเชื่อคำหนึ่งว่าศรัทธาเกิดปาฏิหาริย์เกิด
โอ้โหนี่หวังปาฏิหาริย์เลยนะฮะ
เพราะว่าผมผมนับถือหลวงปู่เอี่ยมมาก
ครับ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยจิ๊กซอว์ผมก็ตอบหลวงปู่เอี่ยมมาแล้ว
อืม
ยังผิด
อืม
แล้วผมก็ ยังยืนยันคำเดิม เพราะผมศรัทธาท่านขอให้ท่านช่วย
ครับ
ผมขอตอบครับ
จะเชียร์ ขอตอบนะครับเอาละครับ มา
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ทำไมดูลอยๆเตะ
ไม่แน่จริงไม่มาหรอก
ก็รอคำนี้อยู่ และนี่คือผลนะครับตอบมาเรียบร้อยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังคำตอบนะครับ แล้วก็ ทุกท่านครับ โอ้
เชื่อยัง
มาถือว่า
เชื่อยังว่าศรัทธาเกิดปาฏิหาริย์เกิด
โอ้สุดยอดเลยนะครับมาปรบมือดังๆให้เลยนะครับคุณโทน นี่ก็เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่เหลืออยู่ตรงนี้คืออะไรบ้างนะครับที่สองนะครับออกมาเป็น ไม่มีชื่อวัดปรากฏอยู่บนเหรียญออกมานะครับเป็น มียันทั้งด้านหน้าและด้านหลังข้อที่สี่เป็น อายุมากกว่า คุณสองคนรวมกันข้อที่ห้านะครับออกมาเป็นเป็นรูปพระนั่งสมาธิเต็มตัว
ช่วยได้ครับมี
ส่งผลให้คุณโทนบางแคนะครับผ่านเข้ารอบ
คุณสมบัตินี้คือคุณสมบัติของเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกพิมพ์หลังยันสี่หนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อแจกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนในการสร้างศาลาการประเรียนเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีด้วยกันหลายเนื้อและหลายบล็อกพิมพ์ด้วยความนิยมจึงมีการทำปลอมกันมากของแท้จะเห็นความคมของตัวหนังสืออักขระตลอดจนลวดลายทั้งหน้าหลังชัดเจนและจุดสังเกตอีกจุดคือจุดเล็กๆที่ขอบกระหนกและที่ขาโต๊ะด้านหน้าส่วนด้านหลังยันด้านล่างขวาจะมีเนื้อเกินชนขอบและที่ด้านข้างนั้นจะมีร่องรอยการเลื่อยตกแต่งชัดเจน
อีกนิดนะคนไทย